สวัสดีค่ะวันนี้พามาดูบ้านพร้อมที่ดินนะคะ เป็นบ้านสวนป่าค่ะอยู่ที่ตำบลหนองสาหร่ายอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี เนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบสาม ไร่ สามงาน หนึ่ง ตารางวานะคะ ราคาขายเจ้าของขายยกแปลงค่ะในราคา เก้าล้านแปดแสนบาท เรื่องราคาสามารถคุยต่อรองกันได้นะคะ ค่าหักโอนค่าภาษีเจ้าของออกเองทั้งหมดค่ะ แปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะโฉนดสองใบ ใบแรกเนื้อที่ทั้งหมด สิบเจ็ด ไร่ สองงาน สามสิบเจ็ด ตารางวานะคะ แบ่งเป็นพื้นที่บ้านพร้อมสวนเกษตร สิบ ไร่ สองงาน สามสิบเจ็ด ตารางวาค่ะ และเป็นที่เปล่านะคะ เจ็ด ไร่ค่ะ โฉนดใบที่สอง เนื้อที่ทั้งหมด หก ไร่ หกสิบสี่ ตารางวานะคะ ปลูกไม้เศรษฐกิจไว้ค่ะ มีไม้สัก ไม้ตะค่านะคะ ไม้พยุง ไม้ประดู่นะคะ ไม้มะฮอกกานีค่ะ เต็มพื้นที่ หก ไร่นะคะ ในพื้นที่บ้านสวนนะคะ มีบ่อน้ำนะคะ บ่อน้ำนะคะ บ่อนี้มีปลาค่ะ ปล่อยไว้หลายสายพันธุ์เลยค่ะ สวนนะคะก็มีสวนมะนาวนะคะ มะม่วง กล้วยค่ะ แล้วก็มีลำไยนะคะ ในพื้นที่สวน แปลงนี้จะอยู่ห่างจากอำเภอดอนเจดีย์ประมาณ เจ็ด กิโลเมตร จากกรุงเทพมาถึงที่ดินแปลงนี้ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรนะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ น้ำไม่ท่วมค่ะ ใครสนใจสอบถามเพิ่มเติมนัดดูที่ดินได้ทุกวันเบอร์โทรนี้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สี่ ห้า แปด เจ็ด เจ็ด สี่ คุณกุ้งค่ะ